จะเจออีกหมัดจากเพื่อนบ้านนรกแตกเอเซ่ก็ถูกอาร์เซนอลตัดหน้าไปต่อหน้าต่อตา ก็เลยรู้สึกว่าเรื่องนี้มันไม่เล่าไม่ได้ละเพราะเนี่ยมันไม่ใช่แค่ซัมเมอร์ที่พลาดดีลของสเปอร์นะแต่มันคือภาพซ้ำๆตลอด ยี่สิบ กว่าปี ที่แฟนสเปอร์บางคนเนี่ยอาจจะชินชาไปแล้ว แล้ววันนี้เราจะค่อยๆไล่ดูกันว่าทำไมสเปอร์ถึงแค่เกือบได้บ่อยขนาดนั้น คือถ้าวัดเฉพาะเรื่องบริหารธุรกิจนะสเปอร์เนี่ยแม่งคือทีมที่ประสบความสำเร็จ top ๆของยุโรปในยุคใหม่เลยก็ว่าได้ ตั้งแต่อินิกกับดานิเอลเลวีเข้ามาถือหุ้นเนี่ยมูลค่าสโมสรก็พุ่งจาก เจ็ดสิบหก ล้านปอนด์ไปถึง สี่พัน ล้านปอนด์คือมันดีขึ้นแบบ สองพันเปอร์เซ็นต์อันนี้ตัวเลขมันโคตรโหดเลยนะ โดยที่เจ้าของเนี่ยถ้าไม่เคยควักเงินตัวเองแบบพวกเศรษฐีน้ำมัน หรือนักลงทุนอเมริกาเจ้าอื่นเลยด้วยซ้ำแล้วก็ไม่ค่อยได้แชมป์อะไรเท่าไหร่ด้วย เงินมันก็เลยมาจากเรื่องธุรกิจพอสมควร แล้วเลวี่เนี่ยก็ใช้โมเดลสร้างสโมสรเหมือนคนทำอสังหา คือสร้างสนามใหม่ระดับโลกจัด เอ็น เอฟ แอล คอนเสิร์ตแล้วก็ทำเบียร์เอง ศูนย์ฝึกก็อลังการโดยใช้ล่อนักเตะวัยละอ่อน feel แบบกูมีฮอกวอตส์นะเว้ยเด็กๆ รายได้ต่อปีมันก็ติด top สิบ ของโลก แต่ใช้ค่าเหนื่อยต่ำที่สุดในบรรดา big team แค่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ของรายได้ ส่วนทีมอื่นๆนะก็จะทะลุ ห้าสิบหกสิบ บางทีมไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำพูดง่ายๆคืออินิกเนี่ยได้กำไรระยะยาวแบบเนียนๆ จะขายใครทีก็ได้กำไร ห้าสิบ ต่อ โดยที่แฟนบอลเนี่ยไม่ได้อะไรกลับมาเลย แล้วแฟนบอลบางคนก็แซวว่าพวกเขาอะทำให้ตัวเองรวยไม่ได้ทำให้ทีมประสบความสำเร็จในเรื่องฟุตบอลอะไรเลย และเรื่องในสนาม ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านไปสเปอร์ก็ได้แค่ สอง ถ้วยลีกคัพในปี สองพันแปด กับยูโรป้าปี สองพันยี่สิบห้า ไม่เคยได้แชมป์ลีกเข้าชิง ยู ซี แอล ได้หนหนึ่งแล้วก็ไม่ได้มีการเสริมทัพอะไรนอกจากนั้น แล้วก็ไม่มี all in moment แบบที่ทีมใหญ่เนี่ยควรมี คือมันจะมีอยู่ยุคหนึ่งที่รู้สึกว่าทีมเนี่ยกระชุ่มกระชวย แล้วถ้าใครอยากดูต่อคลิปเต็มอยู่ด้านล่าง กดไปดูได้เลย